เหรียญเนี้ยเหรียญหลวงปู่ดีเนี่ยเป็นเหรียญที่กระบอกเรามีปัญหา
อ๋อ
เห็นไหม
ชำรุด
ถ้ามีร่องแบบเนี้ย
อืม
ให้เข้าใจว่า อันนี้เป็นจุดดู
กระบอกชำรุด อื
การชำรุดจาก
ม
นี่ ปลอกนี้ถามว่าทำไมชำรุดตรงนี้
อืม
เพราะเวลาปั๊มเหรียญเขาจะคว่ำ
อ่า
เห็นป่ะ เนี่ยถ้าด้านหลังเหรียญนะจะอยู่ที่5
อืม
นาฬิกา
อืม
คราวนี้เหรียญนี้มีไหม ไม่มี
อ่า
แต่มันไปอยู่ตรงนี้ เรามาคุยถึงเหรียญที่แบบว่าเมื่อคืนมาตอนตี 2 กว่า อ่ะคราวนี้เหรียญปูดีนี้ดูยังไง นะครับลักษณะของเหรียญ นะที่เป็นรอยล้าวๆลานๆแบบนี้ หนึ่งอย่างก่อนเกิดจากอุบัติเหตุตอน รีดแผ่นโลหะ นะซึ่งลักษณะของเหรียญเนี่ย ที่ลานๆแบบนี้
ถ่ายได้เลย
เป็นอุบัติเหตุทางการผลิต ไม่มีใครไปจงใจทำได้ ก็เป็นหนึ่งข้อในการพิจารณาว่าโอเค ข้อที่สอง เหรียญนี้พลิกด้านหลังมา ขอบปิ้นขึ้น จากการเป็นเหรียญอัดกระบอกถ้าห่วงเชื่อมเหรียญจะอัดกระบอก
อืม
เห็นไหมพอมีขอบ ปิ้น เนี่ยจากการอัดกระบอกก็ ทำให้เข้าใจง่าย และคราวนี้ ในเหรียญปูดีเนี่ย นะครับเขามีอุบัติเหตุอย่างหนึ่ง
อืม
น่าจะเป็นอุบัติเหตุจากในปลอกบังคับ นะครับ เป็นอุบัติเหตุนะจากปลอกบังคับพิมพ์เนี่ย ปั๊มกระบอกเห็นไหมต้องมีปลอก กลมๆเห็นป่ะ
อืม
ก็จะมีเนี่ยปลอกลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งตัวปั๊มก็จะมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับปลอกตรงเนี้ย ข้างในบิน
อืม
ตรงด้านในเนี่ยปั๊มปลายบางทีกระบอกมันแตก
อืม
เนี่ยถูกอัดบางทีอันเนี้ยชำรุดได้ ในเหรียญแรกๆยังไม่ชำรุด
อืม
นะครับแต่พอเหรียญหลังๆมันชำรุด เขาก็จะบอกว่าเหรียญเนี้ย ให้พลิกลงไปเนี่ย โอไปหา มีไหมมีปอกอะไรไหม
อ่ะ
กลมๆวงแหวนอะไรก็มา นี่อย่างเงี้ยสมมุติว่าเนี่ยเป็นปอก คุณดูนะเห็นป่ะเขาก็มีบล็อกล่าง แล้วก็เลื่อยแผ่นเนี่ยใส่ลงไป ได้แล้วลูกไม่ต้องหาแล้ว
นี่จะใหญ่ไง
ไม่ต้องไม่เป็นไร แล้วก็มีบล็อกบนเนี่ย เห็นป่ะกระแทกลงไป คราวนี้แผ่นเนี่ย พอเวลามันโดนกระแทกเนี่ยมันขยายออกใช่ป่ะ พอขยายออกเนี่ยมันไปไหนไม่ได้มันก็ปิ้นขึ้นแบบนี้ แล้วบล็อกเนี่ย นะ มันมีการชำรุด พอมีการชำรุดเวลาปั๊มเนี่ยเนื้อมันจะล้นออกไป เป็นขั้นบันได เขาเรียกว่า รอยเล็บจิก รอยเล็บจิก เนี่ย คุณสังเกตไหมโอหาเจอหารอยเล็บจิกเจอไหม
บางทีหาไม่เจอ
ไม่เจอ
ถ้าเหรียญแท้ถ้าหาไม่เจอ
คือก็บอกแล้วไงว่าเหรียญแรกๆมันไม่เป็น
เหรอ
เพราะบล็อกมันยังไม่แตกฟังนี่เวลาพูดอะฟัง
เออ
ไอเหรียญแรกๆไม่เจอก็ดูตรงอื่น แต่ไอเหรียญท้ายๆที่บล็อกมันแตกมันก็เหมือนเหรียญ พ่อ โคงมันกระพองบล็อกแตกไม่แตกอ่ะ
เมื่อกี้อยู่บน
เหรียญโกเงี้ยบล็อกหนอขาดหนอไม่ขาดอ่ะ
เออ
จะฟังให้จบไหม
ฟังครับ
งั้นก็อยู่เฉยๆก่อน
ครับผมครับผม
นะซึ่ง นะ ไอ้รอยที่มันชำรุดมันอยู่ตรงนี้
ตรงข้างล่างอ่ะ
ถ้าเวลาคุณกระแทกอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ มีกี่เหรียญของเราไปหยิบมาสิ
เกิดจากร่องรอยในบล็อกหรือเกิดจากรอยเลื่อยเหรียญที่โดนอัดกระบอก
ไม่ลงไม่เลื่อยหรอก ไอ้กระบอกเนี้ยมันแตกข้างล่าง
กระบอกแตก เกิดจากแรงอัด
เหรียญสภาพใช้จะไม่มีหรอกโอ
แบบนี้เรียกว่าเห็นภาพช่องนี้คุณภาพ 100% ชัดเจนมากๆครับที่คุณพ่อทูลหัว
อ่ะโอเค
งานกำแพงแสนเจอกันครับอาจารย์
โอเคอ่ะอันนี้มีละเห็นปะ เหรียญเนี้ยคุณจะเห็นร่องนี่ไหม เหรียญเนี้ยเหรียญหลวงปู่ดีเนี่ยเป็นเหรียญที่กระบอกเรามีปัญหา เห็นไหม
ชำรุด
ถ้ามีร่องแบบเนี้ย ให้เข้าใจว่า อันนี้เป็นจุดดู
กระบอกชำรุด
การชำรุดจาก นี่ บอกนี้ถามว่าทำไมชำรุดตรงนี้ เพราะเวลาปั๊มเหรียญเขาจะคว่ำ
อ่า
เห็นป่ะ เนี่ยถ้าด้านหลังเหรียญนะจะอยู่ที่5 นาฬิกา คราวนี้เหรียญนี้มีไหม ไม่มี
อ่า
แต่มันไปอยู่ตรงนี้
หัวข้างบน
เขากลับบล็อกไง
หมุนดิ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว คือเขาไม่ได้โฟกัสว่าจะหน้าหลังยังไง
คืออย่างนี้กระบอกเนี่ย
อืม
เอาเมจิมาดิ
ใครเปิดให้ยอมใครมาเปิดให้ฟังครับผม
แล้วจบไป ได้จบไป
ได้จบไป โอ้ยจะปวด
ไอ้บอกอันเนี้ยมันเป็นรอยชำรุดอยู่ตรงนี้
อืม
คุณดูนะ คราวนี้ พอเวลาปั๊มไป
อืม
ปังถูกป่ะ
อืม
ก็เหรียญอ่ะมันจะแน่นอยู่ในกระบอกใช่ไหม เขาก็ต้องหยิบกระบอกออกมาใช่ป่ะ
ใช่
คราวนี้พอเวลาสวมกลับอ่ะ เห็นป่ะ
อืม
กลับด้านสิคราวนี้
ไม่มองรีบนะปุ๊บ
อ๋อเออ เป็นอุบัติเหตุ
เห็นไหม
เอาล่างขึ้นบน
พอเวลากลับด้านปัง เห็นป่ะมันก็ดีดไปอยู่ด้านบนไง
อืม
ฉะนั้นคือจะบนหรือจะล่าง
เหมือนกัน
แต่อยู่จุดเดิมใช่ไหมจุดเดียวกันทุกเหรียญ
จะบนหรือจะล่าง ก็ได้มันมีได้ คุณเข้าใจไหม
อืม
เนี่ยก็คือบางเหรียญ นี่เห็นไหม เหรียญนี้อยู่ล่าง นะเหรียญนี้อยู่บน ร่องรอยเดียวกัน
อืม
นะครับ ดังนั้นต่อให้เหรียญเนี้ย ซื้อในที่สลัวสลัวสลึมสลือ
อืม
แต่ถ้าคุณมีทริค แบบเนี้ย คุณก็ ไม่ต้องกลัว นะจะมารูปแบบไหนก็ได้หมดแล้วเหรียญปูดีอ่ะคุณดูนะผมซื้อทุกสภาพ คุณเห็นไหมคำว่าศรัทธาเนี่ยเราซื้อทุกสภาพแต่เราไม่ได้ขายแต่เรารู้ว่านี่คือเหรียญปู่ดี2463อาจารย์ปู่จันเหรียญทันตัวเหรียญรุ่นแรก
ใช่ จริงๆต้องหลักล้านครับเหรียญนี้
มีความสุขที่ได้รู้ว่าเราครอบครองของที่มีค่าเห็นปุ๊บเนี่ยเราคำนวณราคาตัวเองได้เลยว่าโอ้ถ้าแบบนี้10,000 กว่าบาทก็ต้องซื้อละแบบนี้20,000 กว่าก็ต้องซื้อละเอาสภาพแบบนี้30,000 กว่าก็ต้องซื้อละเราคำนวณได้ นะเพราะเวลา นะ ใครมาบ้านเราเราหยิบให้ดูเนี่ยโอ้โหพี่ ทำไมพี่มีเยอะจังอ่ะทำไมพี่เก็บเยอะเห็นปะเราก็จะมี เขาเรียกอะไรคนให้ความสำคัญเท่
สวัสดีพี่นาฏมุ้งกรุณาครับสวัสดีครับพี่
เมื่อเย็นนี้ผมเข้าไปดู เขาอาบน้ำไลฟ์ไอ้นี่เล่งกันมาไลฟ์ไอ้เจ้าแชร์เมืองการ
อืม
เขาก็ไป ไลฟ์เรื่อง แหวน ขอกระดาษหน่อยดิ ทำไมถามมาดิ
เกิดจากร่องรอยในบล็อกหรือเกิดจากรอยเลื่อยที่โดนอัดกระบอกครับ
ถ้ารอยเลื่อยล่ะมันไม่อยู่ที่เดียวกันหรอก ก็บอกว่าเกิดจากกระบอกนี่เนี่ยร่องรอยในกระบอกนี่ไง คุณเห็นไหมกระบอกมันชำรุดตรงจุดนี้
เหรียญเสมาพ่อกันมีรอยยับอยู่ตรงขอบเหรียญเกิดจากสาเหตุเดียวกันไหม
นะไอ้นั่นมันไม่ได้ใช้กระบอกคำ คือผมจะบอกคุณครับว่า อย่าไปดูพระเหมือนตาบอดคำช้าง คุณคุยเรื่องช้างอ่ะ นะ นี่คุณคุยเรื่องช้างอ่ะ นะเห็นไหม นี่คุณคุยเรื่องช้าง นี่คุณคุยเรื่องช้างนะ ไอ้คนตาบอดเนี่ย ไปจับหางช้าง ไอ้คนตาบอดอีกคนหนึ่งไปจับขาช้าง ไอ้คนตาบอดคนหนึ่งเนี่ยไปจับงวงช้าง ไอ้คนตาบอดคนหนึ่งเนี่ยไปจับหูช้าง แล้วก็ถามว่าช้างตัวเป็นยังไง ไอ้คนจับหางบอกช้างเนี่ยตัวเล็กๆเหมือนเชือกเป็นเส้นยาวๆ ไอ้คนจับขาบอกไม่ใช่ ช้างเนี่ย มันเป็นท่อนกลมๆเหมือนต้นกล้วย ไอ้คนจับหูบอกว่ามึงสองคนน่ะมั่วช้างเนี่ยมันตัวแบนๆเหมือนกระดาน ก็มันไปจับตรงไหนมันก็เอาตรงนั้นมาเถียงฉะนั้นการจะเป็นช้างเนี่ย มันต้องเห็นทั้งตัว นะการดูพระก็เช่นกัน ดังนั้นไอ้จุดที่ผมบอกเนี่ย มันเป็น 10% ของการดูแท้เก๊ ถ้ามีก็ดีงามเข้าใจง่ายไม่มีก็ดูตรงอื่นก็ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะว่าถ้าไม่มีไอ้ตรงนี้ นะแล้วเหรียญไม่เก่านะ งานไม่ได้แกะบล็อกสดความเก่ามีมันจะแท้เป็นไปไม่ได้
อืม
มี ก็พิจารณาง่ายก็เหมือนเหรียญโกเพราะเงินไงบล็อกวอขาดนอขาดนอแตกไง
อ่าใช่
บล็อกวอไม่ขาดนอไม่ขาด
บล็อกเต็ม
บล็อกเต็มก็ดูได้ว่าแท้
อืม
นะครับ ดังนั้นน่ะฟังแล้วค่อยๆวิเคราะห์ กับไม่จำเป็นต้องสงสัยตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะเก็ตนะคุณเปิดไลฟ์ผมดูสัก3 รอบอ่ะ จนคุณเข้าใจอ่ะ เหมือนผมอ่ะ ดูหนังเรื่องนึงอ่ะ ถ้าผมเป็นคนที่ชอบนะผมดูเป็น10 รอบเลย ดูจนว่าความหมายของคำพูดมันพูดว่ายังไง
อืม หลายคนหลายคนตอนนี้เอาทฤษฎีของอาจารย์ไปใช้ในการสอน
เป็นทฤษฎีความจริงครับนะ
อ่า
โอเค ดังนั้นน่ะนะอย่างที่ผมจะเมื่อกี้จะทำอะไรลืมไปเลย
อ่า
ว่าจะหยิบกระดาษมา
เรื่องแหวนเปล่า
อ๋อแหวนแม่ไอโอนี่มันฟาร์มจำดีไม่มีมึงนี่ตายเลยนะไอ้หลานละ
มีเพลง
คราวเนี้ยแหวนเนี่ย
อืม
เขาก็จะสมมติเขาเขียนเขาตอก นะ แหมเขียนเสมือนเลยตัวตอกก็ต้องเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหม นี่ คราวเนี้ยแหวนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่คราวนี้ เห็นป่ะแหวนนั้นเป็นวงนี้โอ
อืม
เขาก็เถียงกันดิ เฮ้ยมันเป็นวงแบบนี้จะเข้าไปตอกชื่อยังไง
อืมใช่
โอ้โหเขาตอกม้วน
ใช่จริงๆอ่ะแหวนเนี่ยเวลาเขา ใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เป็นวงแล้วเขาไปตอกข้างใน
ใช่
คือแหวนเนี่ยตอนปั๊มอ่ะ
มีตัวอย่างเอาไหมผมอยู่แล้วตั้งเป็นแบบนี้หมุน
เอามาไปเอามา เดี๋ยวให้โอไปหยิบตัวอย่างมา ค่อยๆดูรู้วิธีการผลิต แล้วคุณจะเข้าใจระหว่างรอตัวอย่างไอ้เจ้าโอคือจริงๆอ่ะการทำแหวนนะแบงค์ เขาปั๊มอ่ะยังไม่ได้เชื่อมท้องแหวน
ใช่
นะ เห็นไหมเขาก็ปั๊มมาเป็นแบบนี้แหละ
อืม
เป็นแผ่นเขาก็ตอกได้
ตอกได้
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจึงนะค่อยม้วนทีหลังแล้วบัดกี
อ่าจะมีแบบกี่ทุกอัน
ดังนั้นไอ้ชื่อที่มันตอกเนี่ยเขาตอกตั้งแต่มันยังเป็นแผ่นมันยังไม่ได้ม้วน
ใช่
นะขี่ช้างจับอะไรครับ
จากกระแต
จับช้างให้แน่นๆดิ
อ๋อ
มึงขี่ช้างไม่จับช้างให้แน่นมันก็หล่นหรอก นะ นี่เห็นไหม
โอ้โห
เห็นไหมอันนี้คือม้วนแล้ว
อ่า
แหวนเนี่ยจะมีรอยบัดกรีตรงท้องแหวนคุณเห็นปะ
อ่าใช่
อย่างเงี้ยถ้าปั๊มมาเนี่ยเห็นปะเนี่ย ยังไม่ได้บัดกรีเป็นแบบนี้
อ่า
เนี่ยเขาก็ตอกชื่อปังแล้วเขาค่อยม้วน
อ่า อืม
โอเคไหม
อืม
คือ ประเด็นคือคุณอยู่ตรงเนี้ยมันมีทุกอย่างให้คุณดูหมดเลย
อ่าใช่ สิ่งที่ไม่เคยรู้จากที่อื่นก็มารู้จากอาจารย์โอ๊ตนี่แหละครับขอบคุณมาก
ครับนะ ต้องบอกว่าผมอะมีไว้ให้หมดเลย บางคนบอกพี่โอ๊ตซื้อไปทำไมเนี่ย ผมบอกผมซื้อไว้ สอนให้คนดูพระหัก
อืม อืม
เนี่ยพระไม่เล่นแต่เก่าเนี่ยผมซื้อไว้เต็มเลย
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตอนปั๊มมาเนี่ยถ้าคุณตอกชื่อก็ตอกตอนที่ยังไม่ได้เชื่อมเห็นไหมพอเวลาเสร็จแล้วเขาก็จะมาเชื่อม อ่ะโอเคเก็บไว้โอ จะพูดยังไงดีล่ะแบงค์ บางคนยังคิดว่าเหรียญปั๊มแล้วหล่นมาเป็นเหรียญเลยอ่ะ
อ่าใช่
คนที่ไม่เคยรู้วิธีการผลิตอ่ะคิดว่าเหรียญเนี้ยกระแทกปั๊ม แล้วหล่นมาเป็นเหรียญเลย
อืม
ไม่ใช่ปั๊มมาเนี่ยมีปีกก่อน
อ่าใช่
แล้วค่อยไปตัด แล้วเหรียญจึงจะหล่นมาหลังจากการตัดปีกแล้ว
อ่า
ไม่ใช่ปั๊มปุ๊บแล้วหล่นมาเป็นเหรียญเลย
อืม ต้องปั๊มมาเป็นมีปีกก่อน
ปั๊มมามีปีกก่อนแล้วไปตัดทีหลัง นี่
เอาไหม
อะไร
เหรียญหลวงปู่ดีหลักแสนนะครับอาจารย์โอ๊ตเก็บเป็น10เหรียญเลยล่ะครับอ่า
เมื่อกี้อ่ะที่คุณพูดถึงอ่ะ เหรียญใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยคุณเห็นไหมว่าตรงเนี้ย แหว่ง เห็นป่ะ ไอแหว่งเนี่ยคุณส่องไปจะเป็นรอยเลื่อย
อืม
หมายความว่าตอนที่เขาเลื่อยอ่ะ แผ่นเนี้ย กรรไกรมีไหมลูก นี่ คุณเลื่อยเป็นลูกกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
คราวเนี้ยคุณเลื่อยแหว่ง
อ่า
ฟึบ
อ๋อ
คราวเนี้ยพอคุณเอาไปเข้าปั๊มใช่ไหม
ขาดดิ
ไอ้ตรงเนี้ยมันขยายไปชนหมด
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันแหว่งมันไม่ไปชน
อ๋อ
ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยพอไม่ไปชนเนี่ยมันก็จะเหลือ แหว่งอย่างนี้ถ้าคุณส่องไปตรงเนี้ยคุณจะเห็นรอยเลื่อย
เหมือนเรายอดนมครกไม่เต็มบ้าน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไปกระแทกด้านข้างมันชนปุ๊บเนี่ยรอยเลื่อยหาย
อ๋อ
แต่ถ้ายังไม่ชนน่ะรอยเลื่อยจะยังติดอยู่ ดังนั้นจึงบอกว่าถ้าเหรียญไหนแหว่งแหว่งแบบนี้แล้วส่องไปเจอรอยเลื่อย
ต้องมีรอยเลื่อย
อันนั้นก็จะ
แท้
แท้ออโต้
อ๋อ ชัดเจนครับแบบนี้
นะ
เหรียญหลวงปู่อ่ำหายาก <laughs> พี่ความรู้เน้นๆเลยดีเลยครับพี่สมัยบัฟฟาโล
ใช่ ง่ายๆนะอย่าดูพระแบบตาบอดคำช้าง
ใช่
ไอ้ทุกวันเนี้ยไอ้ที่เถียงกันน่ะ
อืม
ศึกษาให้ครบถ้วนกระบวนการ
ใช่
อย่าไปใจร้อน ศึกษาให้บทที่1ถึงบทที่ 10แล้วค่อยกลับมาสงสัย
อืม
คุณเคยดูหนังไหม
อืม
เฮ้ยทำไมไอ้คนนี้มันเป็นตัวโกงเหรอไอ้นี่มันเป็นผู้ร้ายจริงหรือเปล่า ก็คุณยังดูไม่จบเรื่องอ่ะถูกป่ะล่ะ คุณจะรีบสงสัยไปไหนอ่ะ
อืม
คุณดูให้จบเรื่องดิเดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แต่สมัยนี้คืออะไร นะดูไม่จบเรื่องใจร้อน สปอยก่อน
อืม
นะเหรียญ โบราณ
เอาไว้ห้อยนอนตอนกลางคืนครับพี่อาริยะ
อ๋อหอในท่านผอผม
อืม
นี่ถือว่าเป็นเหรียญสวยเลยนะเหรียญเนี่ยเอาจริงโอสวยนะ
ดูง่าย ดูง่ายนะแต่ดูง่าย
ดูง่ายและเป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ด้วย
เหรียญ106 ปีครับ
เหรียญเกิน100 ปีในประเทศนี้ไม่มีกี่องค์อะ
ใช่ โอ้โห
เราดูจริงๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยโอ
เก็บแบบนี้ชนะ
สวยจริงจริงแต่ไอ้ที่เด็กที่เป็นรอยเนี้ยเข้ามาให้ดูพาง่ายขึ้นด้วยเห็นรายละเอียดแล้ว
สวัสดีครับ FC จากเกาะสมุยครับพี่เก่งดอนทราย
ไปอยู่สมุย
แท้ดูง่ายครับเหรียญนี้กับสำริดแล้วไม่ต่ำกว่า
ใช่
60,000 แน่ โอ้โห
แล้วจริงๆเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สภาพสมบูรณ์นะผมจะบอกให้
ใช่
2 นาที นะฮะ
2 นาทีครับรายการนี้ มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้วมีเป็นแสนแล้วครับเหรียญนี้ อยู่ที่ 30,000 บาทครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับเปิดแรกมาที่ 33,000 บาทแล้ว
ถ้า30,000ที่ราคาถ้ากระเต่าปูหลิวปี36ยังไม่ได้รุ่นแรกปูหลิวเลย
มาที่
คุณเทียบเหรียญรุ่นแรกปูหลิวกับเหรียญปูดีรุ่นแรกดีกว่า
โอ้โหคนละเลเวลกันเลยพี่ อยู่ที่ 33,000 บาทครับ
การเล่นพระง่ายๆ หาพระแท้ยอดนิยมให้ได้
มาที่ 33,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
หาพระแท้ที่ยอดนิยมมาครอบครองให้ได้ แล้วพระแท้พระยอดนิยมนี่แหละนะเขามีพุทธคุณเขามีความนิยมเขามีการเพิ่มคุณค่าและเพิ่มมูลค่าครับ
มาที่ 41,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 41,000 บาทแล้ว
แล้วจริงๆเหรียญนี้สวย
ใช่
เหรียญนี้โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าเทียบกับทุกเหรียญในบ้านผมที่เหลือนะเหรียญนี้สวย
มาที่ 41,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 42,500 บาทครับราคาสุดท้าย พระราชบุรีสวยๆขึ้นหลักแสนเกือบทุกหลวงพ่อแล้วครับตอนนี้พี่สรวิทย์มาปัญญา มาที่ 44,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าถ้าเทียบเหรียญนี้กับเต่ารุ่นแรกกูหลิว
มาที่ 44,500 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วการจะเห็นเหรียญปูดีรุ่นแรกแท้ๆสักเหรียญไม่ง่ายครับ
อยู่ที่ 44,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ นาฬิกาดังแล้วนะพี่มาที่ 44,500 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่
ต้องบอกว่าปูดีรุ่นแรก
โอ้โห
เท่าไหร่นะ
มาที่ 44,500 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 45,200 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 45,500 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหเดือดมาที่ 45,500 มาที่ 45,600 มาที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้ายปิดไปแล้วโอ้โหมีโดด ปิดไปที่ พี่มานัสนะครับ 47,000 บาท ถ้วน
ขอบคุณนะ ทุกท่านที่ใส่ราคากันเข้ามา
เพียมอามา465ไม่ทันนะครับรายการนี้พี่สุ พจน์มานะสั่งมา 46,000ไม่ทันครับรายการนี้
เอาไว้กับผมนะ
โอ้โห
นี่ นะ ถ้าผมอยากได้ตังค์40,000 กว่าบาทผมหยิบผ้าอะไรมาก็ได้ ยกเว้นเหรียญราชบุรีบ้านผมตัวจริงสวยครับ
อีกเหรียญไม่ต้องเขียนราคาครับโอ้โห
ผมเห็นจมูกเปล่าไปทุกเหรียญเลยนะ
บอกที่เท่านี้
โอ้โห
ได้มายังไม่ได้ถ่ายรูปด้วย แล้วดูง่ายเข้าใจง่าย
หลวงพ่อโสธรด้วยครับอาจารย์อยากได้